ฉะนั้นทุกท่านเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเราทุกๆคนก็อยากประสบความสำเร็จเราอยากมนีงหญ่อยากได้เงินเลยท่านสอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ว่าคาว่าสำเร็จนี่แต่ละคนก็เอาหนี้ย่มความสำเร็จบ่เหมือนกันเนาะบางคนก็สำเร็จตองมีบ้านหลังใหญ่บางคนสำเร็จต้องมีรถสปอร์ตคันนรูบางคนบอกว่าสำเร็จก็ต้องมีคือประสมปราศนะทิ้งตัวเองได้เขียนใบเลยท่านซะเออแต่เอียงก็ตามเนาะฉะนั้นการจะสำเร็จได้นี่ กฎในการสําเร็จมันจะมีอยู่เศ้าข้อซึ่งท่านก็สามารถเทียนหัวในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตต่างๆไดเศร้าข้อของความสําเร็จเขาจะมีหนึ่งเขาบอกว่ากดข้อที่หนึ่งเลยเขาบอกก่อนสำเร็จหนึ่งฝันตองใหญ่เนาะหนึ่งฝันตองใหญ่สองต้องฝึกนคัดให้สำนัดฉะนั้นเนาะเขามีฝันใหญ่ต่างๆแล้วเขาหาอาชีพงานโดยเฉพาะเข้าอีเมลหรือว่าขับเคลื่อนทีมโดย BPR เส n t ไฟตาเส้นเนาะเนื่งในฝันเขาตองใหญ่ก่อนเมื่อฝันใหญ่แล้ว นอคอยสองเขาต้องฝึกหัดให้ชำนาญฝึกหัดอย่างฝึกเรื่องเล่าของบริษัทชิน้นค่ะเรื่องเล่าของเทคนิคการขายเรื่องเล่าของการนำเสนอเรื่องเล่าของการทำงานกับคนต่างๆฉะนั้นฝันใหญ่แต่พ่อท่านพ่อเขาต้องฝึกหัดของงานงานนั้นให้ชำนาญแล้วกันโอเคครับทำามาเ่งเรื่องเล่านะครับนอเขาบอกว่าก่อนจะประสบความสำเร็จนี่ก็คือ มันจะมียุร้าขอซึ่งผพมกับศึกษาเบิงมันจะมีในหนังสือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละผู้ประสบคลายหลายคนเนี่ยเขากะใส่หลักการเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งนี่ฝันต้องใหญ่เนาะทุกคนฝันต้องใหญ่ฝันต้องใหญ่สองเป้าหมายต้องเด่นชัดครับฝันใหญ่แล้วเป้าหมายต้องเด่นชัดเนาะฝันต้องใหญ่แล้วก็เป้าหมายต้องเด่นชัดเขาเสร็จยังกระตามครับความฝันเาต้องใหญ่โดยเฉพาะเป็นอนี่เข้ามาเดินทางน้ำกันในระบบ BPR Center System นี้ เขาอยากประสบความสิเรจแล้วกันย่างหิงใหญ่น้องกันนี่อันดับแรกครับแน่นอนว่าทุกคนอยากประสบความสิเรตทุกคนนั่นหละหากแต mm. ่ว mm ่าเขาก็ต้องเข้าใจว่าก่อนจะประสบความสิเรจใดนี่เนาะมันก็จะมีกระบวนการประสบความสิเรจอย่างไรเนาะแล้วก็โดยเฉพาะแทนทัศนคติทุกอย่างตัวเริ่มต้นจากทัศนคติของเ้าวอันดิงถ้าวัศนคติของเ้านี่มันบเปลี่ยนแปลงมันก็สิบาสามารถที่จะเห็ดให้เฮานี่ประสบความสิเรจใหญ่ตัวใดฉะนั้นในมื้อนีเฮามาเปลี่ยนแปลงทัศนคติํำกันเนาะก็วางกด แห่งความสำเร็จน้ำกันฉะเัน้นเขาบอกว่าก่อนปปซัพะปสบความสำเร็จใด้มันจะมีอยูซ้าขอเนาะให้กดในความสําเร็จหนึ่งเขาบอกว่าฝันต้องใหญ่ครับ2เป้าหมายต้องเด่นชัดเป้าหมายต้องชัดเจนครับว่าเฮาให้เห็นภาพชัดเจนว่า3เดือนเขาเสิเห็ดหยังได้หยัง6เดือนเห็ดหยังได้หยัง,งปีหนึ่งเห็ดหยังได้หยัง2ปี3ปี5ปีข้างหน้าเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบใดแลวเฮาสิอยู่จะได้เขาจะเป็นจังไดอันนี้คือเคลื่อนว่าเป้าหมายต้องเด่นชัดเนาะ สามฝึกหัดให้ชำนาญฉะนั้นเมื่อเป้า,มาหม้เด่นชัดแล้วเขาต้องมาฝึกหัดให้ชำนาญว่างานที่เข้าชำอยู่ที่เขาขาตรงไหนเนาะและเขายัางที่ฝึกตัวได้ให้ตัวเองชำนาญในยิ่งใหญ่ตัวน,นี้คอนี่สสำคัญเนาะสามมันฝึกหัดให้ชำนาญสี่แมนกระทำการอย่างมุ่งมั่นเนาะโฟกัสอย่างเดียวครับมุ่งมั่นที่จะกระทำนี่ฝึกสะสมบารมีตัวเองนี่ทุ่มใจก็มันครับทุ่มใจกับการสางคนทุ่มใจกับการสางงาน ทุ่มใจกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเจ้าของบทต้องบอกแวกวงแหวกโดยสําคัญในสุดครับเนาะคือกระทําการอย่างมุ่งมั่นหาหนิเออหาหนิมันมนุษย์สัมพันธ์ต้องดีเยี่ยมฉะนั้นทุกข้อขันครับมนุษย์สัมพันธ์นี่ดีเยี่ยมครับทั้งคนบูหูวจักและคนรู้จักต่างๆเนาะเฮาก็ต้องเออสามารถสื่อสารและก็สามารถสร้างความารักความาแฝงนําเขาอย่างไงาได้ได้ว่าซั่นซะเนาะพกเลยเขาวาให้เต็มเปี่ยมด้วยกําลังใจฉะนั้น เ็งงานเขาต้องมีกําลังใจตลอดเนาะสางกาลังใจให้เจ้าของเองสางแรงจูงใจให้เจ้าของเนาะสัญกรณว่าแรงจูงใจนี้แรงจูงใจนี่มันมาจากจักอย่างมาจาก2องยางครับหนึ่งแรงพลักกับแรงดันเนาะเขาจะจูงใจไปข้างหน้าได้นี่เนาะจะเป็นแรงบันดันใจดึงให้เจ้าของไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีแรงพลักกับแรงดันสําคัญสุดแรงดันแรงพลักก็คือแรงแรงพลักกับแรงดึงเนาะแรงดึงก็คือ ดึงตัวเองเขามาเคื่อนมาคว่ำอยากได้คว่ำอยากมีคว่ำอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่แรงพักคือคว่ำบ่อยากได้ยกตัวอย่างว่าเนาะเฮ้าบ่อยากได้คว่ำจนเฮ้าบ่อยากได้ชีวิตที่บันหลมเล้วเฮ้าบ่อยากได้ชีวิตที่หายนะต่างๆเฮ้ากับพักออกไปเคื่อนว่าแรงบันดาลใจจากแรงพักส่วนแรงดึงก็คือเฮ้าอยากได้เนาะอยากได้บ้านอยากได้เพื่อนอยากเฮ็ดเพื่อคเที่ยวฮักอยากเฮ็ดเพื่อที่ เพื่อขอบเพื่อคั่วเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตต่างๆที่เขาต้องการใช้คอว่อาเคยแบบกำลังใจแรงบันดาลใจเนาะเขาต้องเต็มเตรียมโดยให้แรงบันดาลใจแล้วก็เจ็ดนี่เวลาเขาใส่คนต้องใส่คนตามความสมัติของเขาทีมงานเหมือนกันที่เขาเขามาสู่ทีมงานของเขานี่น้องแบนยูเขาจะได้ดังใจเนาะผมกับเป็นเหมือนกันผมก็เคยเป็นเหมือนกัในใจ,จะได้ดังใจอยาให้เขาเป็นคือเขาวา่าแบบนี้แบบนี้ขเขาคือบอกเป็นคือเขาวาแบบนี้แบบนี้ส่วนรายเข้าจะคืออยากให้ทีมงานนี่เป็นเหมือนเขา เวลาไปนำเสนอเขาเห็นบ่าเขาสมัครตัดจใจแทนเขาว่าเขาคือบุเป็นคือเฮาเขาคือบุคิดคือเฮาเขากับคนเหมือนกันเขากับก,การศึกษาก็สูงเขากับเป็นคนมีเงินมีฐานะดีแล้ว็ปยังเขาจังบุคิดคือเฮายื่ร่าทุกคนนี่ความเสือ่อเบ่มอนกันความรัทธาบม่มอนกันฉะนั้นแล้วความสมารถก็แตกต่างกันไปความสมารถบ่หมายว่าแต่เพียงความสมาริทั้งด้านร่างกายด้ความสมาริทั้งดน้นกา,คา,มมาราาคิดกับบหมอนกัน สถานะที่นี่เป่าไม้ของเฮาในการเรธุรกิจเครือข่ายก็คือเป่าไม้จริงๆนะมเมนเฮาต้องการยอดขายสถานดจะได้สิ่มียอดขายเกิดขึ <c oughs> นเนาะยอดขายเกิดขึ้นยอดขายมีอยู่2ทางคือ,อยังเฮาเคยบอกกันที่ผ่านมายอดขายของทีมแล้วก็ยอดขายของตัวเฮาเองสดงน,นตัวนี้เฮาเ็ดจังไดนครบค้นไปแล้วนี่มันจะเกิดมาเป็นยอดขายที่จะตามมาตัวนี้สําคัญที่เฮาต้องคิดนํากันคือยอดขายที่จะตามมาเนาะ ฉะนั้นเวลาเฮาสิเทียงกับคนหรือสิฮักกับคนหรือสิร่างเกียรติคนต่างๆนี่ให้มองว่าถ้าเฮาตัดทิ้งใจทํำไปแล้วนี่เฮาสิเกิดหยอดขายบอกเฮาสิมีหยอดขายในที่บอกเฮาสิมีหยอดขายตัวเฮาเองบอกฉะนั้น้าเฮาตัดทิ้งใจไปไปแล้วนี่ในการจะปฏิเสธที่ตอบรับยังกระตามนี่้าบอสามารถเกิดเป็นหยอดขายใดกะบ่จำเป็นเนาะ้าบ่สมรถเป็นหยอดบ่อค่อยบ่จำเป็นฉะนั้นเฮา จะลงมือกระทํเตัวว่าเข้าสมัครเกิดคือเกิดยอดขายใดนสดนการใส่คนเมือนกันให้ใส่ทีมใส่ยังนี่ให้ใส่ตามกําลังความสามารถของหลูกทีมก็เข้าที่เป็นไปได้คนนั้นอาจจะมีการศึกษาที่สูงอาจจะบอกว่าตัวเองเก่งสุดยอดแต่ว่าความสมัรถของเขาจริงๆอาจจะบ่เมฉะนั้นเขาเป็นผู้นําเขาต้องเบิ่งคนให้ออกก่อนว่าเขาหนิมีความสมัรถขนาดใดและเขาก็ต้องหายวิชาเขาและหายความรลู้เขาและก็เก็บเกี่ยวจากเขา ตามกําลังที่เขาสามารถที่จะทํางานใดนดั่นเองตัวนี้สําคัญคือใจคนตามความสามารถบางคนกับอยู่มาหลายปีนี่เป็นได้แค่เพียงผู้บริโภคก็มีบางคนอยู่มาหลายปีนี่เป็นได้แค่เพียงนกขายบางคนอยู่มาหลายปีเขาเป็นได้แค่เพียงหนักแนนําคนอย่างเดียวก็มีสางคนบ่ได้เนาะบางคนอยู่มาหลายปีเขาก็สามารถเป็นนักสางคนได้อันนี้สําคัญที่สุดคือแตกต่างกันไปะน้นเขาว่าประสบความสําเร็จนี่เนาะประสบความสําเร็จนี่ เขาก็สามารถที่จะประสมส้นเ็จตามขนาดของวามสมัถของเขาเส่นเดียวกันฉะนั้นการจะทําทงานกับคนหรือว่าการใส่คนก็ตามเนาะให้ใส่คนตามวามสมัถของเขานั่นเองเนาะแปดนี่ผู้นําโดวยว่าก้นความสาเร็จที่เขาเกิดขึ้นเขาต้องสาดในการแก้ไขปัญหาปัญหาย,ยังจะเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าจะเป็นปัญหาตัวเองปัญหาทีมงานปัญหาลูกค้าเนาะวิธีแก้ไขปัญหาดีๆสุดคืออย่าทะเลาะกันอย่าให้เขาทะเลาะกัน อย่าให้เขาทะเลาะกับเขาอย่าให้เขาทะเลาะกับเขาไปอย่าให้เขาทะเลาะกันเองเนาะเหตุยังกระตามให้มีหยอดเกิดขึ้นหยอดคล้ายเกิดขึนเนาะหยอดคล้ายจะเป็นหยอดคล้ายวนวนตัวหรือหยอดคล้ายทีมก็ตามถ้าต้องสละได้การแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะสุดท้ายมาให้เขาสรุปจบโดยการสมัรถทำงานไปพร้อมกันไดอันนี้คือว่าความสลาได้การแก้ไขปัญหาเนาะและการกดข้อที่เก้าคือเขาต้องมีความปรารถนาอยากสำเร็จอย่างจริงๆ ปรารถนาอยากสําเร็จอย่างจริงๆบิมเมนตมาเขามาพอเต่เสี้ยเงินเขามาพ่อแต่งงาาตสื่อสินค้าไปตุนไวเขามาพอเพียงว่าหายคนอื่นชมคือดื่นหยอกเออเขามาในว่างหายการคนอื่นเขาลุบหรือบูชาตัตวเองหายคนอื่นชัดท่าเนาะอยาถามมือหน,นึ่งเขาบล็อตท่าเขาบอลสอดกระลึกัสิโมเมนความสาเร็จอย่างจริงๆเนาะเฮาตองมีความปรารถนาอยากสําเร็จอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของเฮา บอไมว่าหฮาวิเขามาธุรกิจเครือข่ายนี่เพื่อหวังจะปรารถนาเปลี่ยนแปลงผู้อื่นเนาะเฮาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนแล้วเฮาจังเปลี่ยนแปลงผู้อื่นตามเพราะว่าขนาดคองความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนี่จะเท่ากับขนาดที่หฮาสางคนใดเนาะที่ขนาดที่เ้าแก้ไขปัญหาต่างๆใดถ้าเ้าแก้ไขปัญหาได้หน่อยเงินมันก็หน่อยตามถ้าหฮาวปรสางคนเลยแพทซีฟอินคมของ่านกระหางออกไปให้เฮาต้องเข้าใจเนาะกฎความสำเร็จนี่ขอที่1ิ ต้องศึกษากลเม็ดถูกลักสูตรฉนั้นลักสูตรได้ที่ดีบัไม้ว่าเพียงแต่อยู่ได้บีพีอารเซนเาทุกบอลเนาะที่ท่านคือว่ามีเวิซาเยนรูด้จากเมทีมของท่านเองจากคนแนนําของท่านจากลูกค้าจากลูกค้าเห็นดีจากลูกค้าค้าจรจากลูกค้าค้าประจําจากลูกค้าที่ปฏิเสธท่าน,นเนาะสิ่งที่ฉนั่น,นหมาว่าเขาต้องศึกษาให้หนูจากตัวหนีห้ไดก็คือ <c oughs> <c oughs> ต้องเรียนหลูทุกกลเมตรตร็ดตัวนี้ทุกรักสูตรเนาะบทเรียนบัไม้บาต้องยูดในคอร์สบทเรียนบัไม้บาต้องยูดในมหาลัยเนาะบทเรียนนี่มีถูกบ่อนในโลกใบนี้ที่ทานพบเจอฉะนั้นสิ่งใดทีเทด่เช็ดในเขานี่ประสบความสาเร็จสิ่งใดทีเทด่เช็ดในเขากล่าวหนาไปข้างหนาไดน้นี่จงเรียนหลูจากมันครูบาอาจารย์มีถูกบอ่อนเนาะขอแต่ว่าเหตุสมัดดึงเขานี่นึ้นจากกองถูกได้ก็คือบผูบ้นั้นสมัถเป็นกลยมิตรแล้วก็สมรดเป็น อาจารย์ก็เฮาได้เส้นเดียวกันคนขอทานก็เป็นได้เนะซั์ก็เป็นได้ยังก็เป็นได้เมื่อสามารถเฮ็ดเฮานีแมนเข้าใจสัจจะรรมของตัวนั้นส้สมารถมานำใส้ในชีวิตเท่าใด้ท่านั้นเขาต้องเข้าใจเนะนี่ยโทนี่เข้าใจตัวนี้ก่อน